นี้ อ่ามาแล้วนะครับผมช่วงนี้ธาตุดิน กำลังเป็นสตาร์กำลังโดดเด่นทุกๆอย่างหลายๆอย่างกำลังโดดเด่นนะครับผมถือว่าสบายอกสบายใจมีชัยมีชัยชนะมีความ เอ่อ happy เป็นตัวตั้งสมอกสมใจสมปรารถนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปขอให้รักษาระดับ เหมือนเดิมนะครับผมให้เหมือนเดิมนะครับผมดีนะครับผม อุปสรรค ต่างๆมันมีอยู่แล้วกว่าจะประสบความสำเร็จมันแลกมาด้วยอุปสรรคนะครับผมแลกมาด้วยการโดนทำร้ายหรือ ตินิติฉินนินชานินทาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วฉะนั้นคุณผ่านความโหดร้ายผ่านบททดสอบของเชิงมนุษย์เชิงสังคมมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับผมเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ไว้ดีๆเหมือนเดิมนะครับผม สมหวัง ผ่านอะไรต่อมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วถือว่าเอ่อ แฮปปี้นะครับผม บททดสอบที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียนให้ใช้บทเรียนที่ผ่านมานะครับผมเป็นบันไดเป็น case study ที่จะเดินทางต่อไปเพราะสิ่งเหล่านั้นที่ผ่านมามันมีประโยชน์อยู่ยังมีประโยชน์อยู่นะครับผมแลดูแล้วคือเอามาเป็นบทเรียนเอามาเป็นบท ตัวอย่าง ที่จะไปข้างหน้าพัฒนาไปข้างหน้าได้อีกเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ช่างสังเกตเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีการวิเคราะห์พินิจพิเคราะห์ทบทวนอะไรประมาณอย่างเงี้ยเอาเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับผมเพราะว่า มันน่าจะมาเป็นบทเรียนมามาเป็นตัวผันแปรในการแก้ไขและการทำงานได้นะครับผมเพราะว่าชัยชนะรอบนี้มา เหตุที่ได้มาอย่างนี้ก็คือมันได้มาแบบค่อนข้างจะมี อืม เขาเรียกว่าสนามรบ ประสบการณ์หรือหรือบทเรียนที่มันที่มันจำที่มันมาเป็นต่อยอดได้อะได้นะ เห็นไหมครับ อืมนะครับผมเอาประสบการณ์นะเอาเหตุการณ์ที่ผ่านมา มาเป็นแพทเทิร์นและพัฒนาต่อยอดไปตอนนี้ภาพรวมของคุณการงานการเงินดีขึ้นดีขึ้นมากดีขึ้นแบบเออดีดีจริงๆนะครับผมอย่างที่บอกเอาเอาภาพเก่าเอาสถานการณ์เก่าไว้เป็นบทเรียน เอ่อ ความคับแค้นความโกรธความขึงขังความโมโห ทิ้งไว้ก่อน มันมีอยู่แล้วแหละ ทิ้งไว้ก่อนไม่มีประโยชน์ตอนนี้ไม่มีประโยชน์มีแต่ ถ้าเอามาใส่มันจะมีแต่ความสะสมให้เป็นพลังลบ เพราะว่าตอนนี้คือยังแค้นอยู่หรือยังเขาเรียกว่าเจ็บแล้วจำอะบทเรียนที่ผ่านมาไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ เรื่องดีๆมันก็มีบ้างที่มันโหดร้ายคุณบางคุณเป็นคนที่เจ็บแล้วจำอ่ะฉะนั้นแนะนำว่าแค่จำนะอย่ามาอะไรกับมันเยอะเพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณบั่นทอนทำให้งานทำให้เงินทำให้เกียรติยศหม่นหมองฉะนั้นจำไว้อย่างเดียวก่อนอย่าเพิ่งเอามาใช้นะครับผม เห็นไหมอย่าเพิ่งเอามาใช้ ต่อจากนี้ไปกำลังขึ้นนะครับผมคนรักคนที่ทำลายเราช่างมันไปก่อนนาทีนี้ไม่ไม่ไม่ต้องเอามา ไม่ต้องให้คุณค่ากับเขาไม่ต้องให้ค่ากับเขาเพราะตอนนี้คือเรากำลังเดินหน้าเดินหน้าแบบ ข้ามข้ามขั้นบันไดข้ามขั้น หลายคนมันจะไปทีละขั้นคุณคือทีละสองขั้นทีละขั้นทีละสามขั้นคุณจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นต่อจากนี้ไปพลังบวกให้เรียกมาอยู่ในตัวเยอะๆนะครับผมจงสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเยอะๆนะครับผมอย่าใช้อารมณ์ นะครับผมอย่าใช้อารมณ์เพราะใช้อารมณ์ปุ๊บมันฟาดงวงฟาดงาพร้อมที่จะ ทำลายพร้อมที่จะ ล้างอะไรต่อมิไรไปในพริบตาฉะนั้นค่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆปรับอารมณ์แต่คุณเป็นคนที่มีความเก่งความสามารถฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะ คนที่ทำลายเราคนที่ทำบั่นทอนเราเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอามาเป็นอารมณ์อย่าเพิ่งเอามาแบบให้ให้ให้มีคุณค่ากับตัวเราฉะนั้นต้องเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับผมโอกาสมาแล้วเดินหน้าอย่างเดียวจริงๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนต่อจากนี้ไปคือโอกาสมาแล้วให้เดินหน้าการเรียนการงานการเงินขอให้ เดินหน้าอย่างมีสติเพราะตอนนี้คุณกำลังขึ้นคุณกำลังทำได้แล้วก็ไปได้ด้วยดีคุณกำลังแบ่งแยกอารมณ์ได้ถูกที่ถูกทางของมัน นะครับผมเริ่มต้นใหม่นะครับผมขอให้เริ่มต้นใหม่จริงๆมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะแต่ส่วนขยายความว่า เริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ อะไรที่มันโมโหแค้นอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่คุณเป็นคนที่คุมตัวเองได้นะครับผมเริ่มใหม่นะครับผมมีสติและเริ่มใหม่นะครับเห็นไหมฮะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงขอให้เริ่มใหม่อ่ะการงานการเงินการเรียนก็เอาเริ่มใหม่ไม่ใช่ว่ามันมีปัญหานะอันเนี้ยมันมีการต่อยอด ทุกอย่างมันกำลังต่อยอดของมันไปได้เรื่อยๆคุณคิดหนึ่งทำหนึ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะต่อยอดเป็นแตกซ้ายแตกขวานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันนั้นแหละเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินนะครับผมคุณก็มีหัวการค้าเหมือนกันคุณก็มีหัวนักวิเคราะห์เหมือนกันมันไปของมันได้เองอัตโนมัติแบบนี้เขาเรียกว่ากำลังเข้ากำลังอิน กับเหตุการณ์นั้นๆโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเรียนให้เสียเวลาเวลาคือถ้าเราอินกับมันอ่ะมันจะไปได้เองโดยอัตโนมัตินะมันจะมองที่แบบว่าแตกต่างไปจากคนอื่นนะคนอื่นอาจจะมองเป็น pattern แต่เราจะมองแบบเหนือ pattern มองแบบนอกกรอบนอกคอกแล้วมันต่อยอดแล้วก็สร้างอะไรต่อมีอะไรเขาเรียกว่าต่อยอดอะได้ดีได้เยอะด้วย อืมเห็นไหม อืม เราเป็นคนนักต่อ เราเป็นคนพัฒนา อยู่ในหมวดกลุ่มของกลุ่มคนพัฒนา นักต่อยอด นักพัฒนาการ เออ สร้างความแตกแปลกแปลกแยก ร่ำรวย คิดเก่ง คิดอะไรที่แบบ เออ เป็นเงินเป็นทอง เป็น เป็นการเป็นงาน อันนี้แหละคือเป็นตัว เป็นนิสัยของเจ้าของกิจการ อืม นะฮะ นะ คุณจะต่อยอด หรือคุณจะเริ่มกิจการใหม่ก็ได้นะ ได้ดีเหมือนกันนะ ถ้าจะเริ่มใหม่ก็ได้นะ เออ เริ่มใหม่นะที่นี่ถึงว่า หลุดออกมาจากวงการนี้ไปเริ่มทำกิจการของตัวเองก็ดีนะ มันเป็นโอกาสที่ ที่ทำได้อะ เออ นะ ดีไหม อืม ดี ทำ ทำเลย ถ้าคิดจะ ถ้าคิดจะมาเปิดกิจการเป็นของตัวเอง จะเป็น เอส เอ็ม อี รายเล็กหรือรายใหม่ก็ได้ ขอ ขอให้คิดว่าสู้ ก็คือสู้ แล้วมันจะไปของมันได้นะครับผม โอกาสที่จะเจ๊งแทบจะไม่เห็นนะครับผม พี่สนมองไม่เห็นความเจ๊งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างดี ดี ดี เป็นกำลังใจให้ จะคุยเรื่องแฟน จะคุยเรื่องความรักไหม อ่ะ ดีอยู่ กำลังอีลุกคลุกคลิก กำลังแบบว่าเติมเต็มให้กันและกันได้เป็นอย่างดี เอาแค่นี้ไหม หรือว่ายังไงต่อ อืม เห็นไหมครับ อยู่ในโหมดของความเติมเต็ม อยู่ในโหมดของดีคู่รักสมเหตุสมผลสมรักสมปรารถนา คือประมาณว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในโหมดของความพอดี เอ่อ ช่วยกัน เอ่อ เขาเรียกว่าปรองดองกัน ดูแลซึ่งกันและกัน กระจุ้งกระจิ้งเหมือนความรักสดชื่นสดชื่นแจ่มใสนะครับผม